ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็สวัสดีครับผมทาง YouTube ผมแล้วก็สวัสดีทาง TikTok ผมแล้วก็สวัสดีทางแฟนเพจผมนะ ก็วันนี้ผมสงกรานต์นะวันที่สิบห้าวันนี้ผมนะ ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลผมนะ นี่ผมนะ ก็วันนี้ผมมีเมนูผมนะ มาม่าเผ็ดผมนะแต่ก่อนนู่นนี่ทุกคนมามาม่าเผ็ดเนี่ย มาทุกคนวันนี้ อากาศโคตรร้อนวันนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคน เส้นลูกละเส้นนะทุกคนนะเนี่ย นี่ซัมยังนะมาม่านะ นี่ทุกคน มา ใส่ซอสลงไปมาม่าเผ็ดนะทุกคนนะ โหแกะแล้วทุกคนนะ โห หืมกลิ่นโคตรแรงนะทุกคนนะ แรงจัดเลย อือหือ มาม่าเผ็ดทุกคน เกาหลีเกาหลี โอ้โห อือหือ ซัมยังทุกคน นี่สารงสาหร่ายใช่ไหม โอ้ หืม หอมทุกคนหอม โหสีสันแบบ หืมทุกคนดูสีสันดิ อ๋อ เอ้ยมาม่านี่ทุกคนนะ มามา มาทุกคนมา มาม่าเผ็ดทุกคน สงกรานต์ คำโตๆคนนะ ซ้ำยังหนึ่งสองสามงับงับ จัดไป อือหือ รสชาติมันเดิมคนเผ็ด น้ำอ่ะ เผ็ดแล้วทุกคน อือ เต็มปากเต็มคำไม่ต้อง อ่าคนเผ็ดมากเลย สวัสดีสงกรานต์ด้วยนะสิบห้าแล้ววันนี้ อือ อืม ซัมยังบูดดักฮอสชิคเก้นราเมงก่อนนะ อ่าเผ็ด โอ้น้ำเลย โอ้เหงื่อแตก หวานเจี๊ยบพี่น้อง อ่า เผ็ดจริงๆ โอ้ คำใหญ่เลย อืม อืม อ่ะโคตรเผ็ด อืมคำใหญ่ อืม อ่ะ เผ็ดทุกคนเผ็ด ล้างปากเลย โอ้ยคนวันนี้กินมาม่าเผ็ด ก็วันนี้ผมนะ จัดมาม่าทุกคนนะไอ้เหี้ยเผ็ดโคตรเผ็ดทุกคนนะ เออสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกคนรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ จัดไปผม TikTok นะรันรัน TikTok ผมนะ โอ้ยทุกคน ออกต้องออกจากโรงพยาบาลคนนะป่วยหายใจไม่ออกคนนะ เผ็ดจริงทุกคน ก็สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ เจอกันทุกคนบ๊ายบายสุขสันต์วันสงกรานต์ผมนะ ไปแล้วผมบ๊ายบาย